สบายดีป้าลุง ลูกก็ให้ไปเอาไรสักนี่ก็ให้พี่น้องเอ้ย สบายดีสวัสดีเด้อ อาบน้ำให้วาสนาตอนแรงๆพี่น้องเนาะ ผมเพิ่นเหนียวหลายมื้อเลย มื้อนี้บ่ค่อยหนาวปานใดเลยสระผมให้เพิ่นก่อน ย่านยายจ่อยไปปะบ่ลูกบ่ แม่สิไปซ้ายไปเอานี่มาเป่าผมให้ลูก เฮ้อใช้เบิ่งแม่มึงค่ะ ติดมือบ่ อ่า ไปสายลูกบ่ โอ้ยเสียงดังเลยเด้อป้าลุงเอ้ย เป่าผมให้วาสนาก่อนเด้อ ผมเพิ่นจนเหนียวเนาะ เลยใช้ไอ้เพิ่นก่อนพี่น้องเลยเนาะ ร้องเพลงมาลูก ผมยาวแล้วซ้ำบ่เป่าบ่แห้ง ตกนะ อ่าแม่เก็บให้เอาลูกอ่ะนั่งดีๆนั่งนิ่งๆก่อนเด้ออ่ะ นั่งอ่ะ อย่าอมได้ลูกอย่าอมได้ นั่งนิ่งลูกนั่งนิ่ง นั่งดีๆนั่งดีๆเดี๋ยวสีแล้วนะสีแล้วแล้วนี่ อ่ะนั่งดีๆลูก สีแล้วแล้วนี่สีแล้วแล้ว โอ้เอาแพ้ขึ้นเมียนบ่ลูก งามแล้ว ห่านแห้งแล้ว งามแล้ว ทูจ้ากันลูกทูจ้ากันทู ทูสิก่อนทูจ้าสบายดี สบายดีงามๆลูก โอ้สาธุคุณก็ได้เอา
ลุง
อันนี้ปลาลุงอันนี้อันนั้นสาธุนะ
อืม
สาธุ
สาธุ สาธุ
เบิ้ง
สาธุ
เบิ้งแม่ปันน้ำริมๆให้ เงินมาน้ำเข้า
โอ้โหไปเรื่องมืออื่นก็ นี่ยังไม่ไปเลย เสร็จแล้วเสร็จแล้ว
บ่ว่าบ่เฮ็ดแม่เฮ็ดให้
เกิดนี่ว่าไม่ได้ไม่ได้บินเลยสูตรสีชมพูนะ
เก็บใส่กล่องนมน่ะล่ะโฮเมียน บางๆก่อนเดี๋ยวกันสิซักให้ เก็บซักก่อน
สูตรสีชมพูมันบริไม่ได้เจอ
อยู่ล่างเด้ ล้างตู้เย็นล้างนั่นเครื่องซักผ้า บ่จกอย่าจกเบิ่งแม่สิเฮ็ดให้นี่
ส่งให้เนี่ยตามที่ดู
ไป
ไม่คงยางรู้
ส่งเมียว่าตู้เพิ่น ตัวลืมเอาไปแจก ไอ้ตัวลืมเอาขึ้นรถ ไปแจกคนทางเหนือเบิ่งบ้างยาเลย ยานั่นน่ะบ่
สีดำเดียว
เห็นบ่เห็นบ่อันดีน้องนั่นน่ะเอามานี่
นูนู
เอามาในสีของเธอ
โมเห็นได้ดีนะ
บ่มีว่านากตา
โอเค
เบิ่งมาบีมึงรู้บ่ได้บีลายมือเลย
เอา เอาไปเช็ดหรือขั้นมันบริงามแหละ
งามบ่เห็นอันนั้น เอองามบ่ถามไปพาดู
ที่ได้มองอ่ะ
ห่าน
มองอ่ะ บ่เฮ็ดจะเกลือเด้อ
งามบ่วะถามไปพาดูงามบ่เสีย งามบ่ไปพาเสีย
เขาปาดรอบนี้ขายออกเฮ้ย
เออมันมันมาพี่น้องเนาะปึกมาวันนี้เขามาห้องเรียบร้อยเป่าผมได้หรอ ใช้อารมณ์ดีหรอบ่อยู่นอกงี่เง่านะ ฮะอยากเข้าห้องบ่เอาไปล้มไปล้มไปล้มผ่าพอเอาจะได้มีแฮงเอา เอาล้มล้ม แน่ ฮุบเจนั่นเจนี่อยู่ผ่าพอเพิ่นฮะ บ่ มักคักบ่ หอมบ่ขี้คายแล้วนะ อืมดะอืมดะอืมดะยืนหน้าไม่ใช่ยืนหน้าไม่ใช่ บ่ ไปใช่มันนี่ไปใช่มันนี่ มาลูก ฮะ คืออิหยังลูกนะ ฮะ
เป่า
ว่าวใช้เชือกว่าวนะโมแมน ผ้าไอ้ผ้าอันนี้นะมันรุดออกจากนี่ผ้าห่มนี่ผ้าห่มไม่จ้อยนี่ โมแมนเชือกว่าวไอ้ทิศ
ปิด
อืมไอ้ทิศปล่อยว่าวเห็นเห็นไอ้ทิศจับเชือก คิดว่าเชือกว่าวใช้เบิ่งหาแม่เบิ่งนะ โมแมนลูกโมแมนลูก ทูจ้าก่อน จ้างาม อื้อคิดดูนี่ มื้อนี้ฮ้อนแล้วพี่น้องไอ้น้องมื้อนี้บ่หนาวแล้วมื้อนี้ เย็นหน่อยๆมื้อนี้วานนี่หนาวกับมื้อซืนนะพี่น้องเนาะ หนาววะวะ วาสนาอาบน้ำสระผมไล่แล้วมื้อนี้บ่หนาวมื้อนี้ หนาวบ่ล่ะ วาสนาเอ้ย จ้าใช่หรอวาสนาจ้าวาสนาจ้า คือบ่นอนจ้าคือบ่นอนคือบ่นอน ตุย กระต่ายกัดก้นวาสนาเนี่ยตายตาย กระต่ายกระต่ายกระต่ายกัดก้นวาสนา กัดก้นวาสนาเลย อื้อเบายังให้ใช้ตูดใช่อันนี้
เป่า
ใช้
เป่า
เบาไผ
เป่า
เบาไผ ทิศเออของไอ้ทิศเชียวไอ้
ไอ
ทิศ
ดิ
ไอ้
ไอ
ทิศ
ไอ
เลย
ไอ
ไอ้ไอ้ยังลูกไอ้ยัง
ติด
โอ้เก่ง โอ้ แล้วมีไอ้ยังไงบ่นี่ไอเอ็ม
เอ็ม
ไอ ไอเอ็มไอทิศ ล่นเลย เอาไปให้อ้ายเด้อ ให้อ้ายทิดเด้อ เออให้อ้ายทิดทูจ้าลูกหล่ะทูจ้าทูโอ้ยเก่งตบมือให้เจ้าของแน่คนเก่งนะ ตบมือให้เจ้าของอะลูก ทูเออทูจ้าบ่ลูกนะเออทูพระอันนั้นน่ะ ทูท่าโอ้เก่งโอ้ เก่งแน่ เชือกบาวปะตุ เชือกผ้านี่นี่มนุษย์ออกจากผ้านี่ผ้าห่มนี่นี่ โมเมนต์เชือกบาวไอ้ทิศ ทิศ พักพักพัก อีหล่าอยากดีดน้ำไอ้ทิศบ่ บ่ลูกบ่ อยากดีดน้ำไอ้ทิศบ่ บ่มาเตอเตอนี่ ตกนะฮะลูกตกนะฮะ อีหล่าตกนะ ไม่อยากมาตกตุย คือบ่นอน ฮะ คือบ่กินแม่มนะ ล้มให้ลูกล้มนะฮะล้มนะไปใช้มันนี่ บ่อีหล่าไปใช้นั่นชอดทางนั่นชอดทางนี่นี่ บ่ อ้อมย่างอ้อมไปอ้อมมาอยู่นี่สินอนอยู่บ่นี่ นั่นตกคุมแล้วบัดนี้ ใช่บ่ถุงเท้ามื้อนี้ ใช่บ่ บ่หนาวบ่มื้อนี้ บ่หนาวมั้งมื้อนี้เนาะ ตกเลยลูกตกแล้ว จะบื้อจะบื้อจะบื้อ จะบื้อจะบื้อจะบื้อ จะบื้อจะบื้อ วาสนาอยู่ซ้าย วาสนา อ้าวาสนานอนรับแล้วไปจักนี่โกนแล้วจักนี่ วาสนานอนโกนแล้วจักนี่ อ้านอนรับแล้ว เห็นได้นอนรับนะลูกเห็นได้นอนอ๋อนอนโกนแล้วอันนี้วาสนารับแล้ว เห็นได้นอนแกล้งรับนะลูกเห็นได้แกล้งนอนรับนะเห็นไรเห็นไร เห็นไรอ๋อรับแล้วบ่รับตาบ่นะรับตาบ่อ๋อโกนนะบ่ โกนนะบ่โกนให้พังแน่ อ๋อนอนนะบ่นะ บ่เออเออ ไห้แกล้งไห้อะไรแกล้งไห้นะ เออเฮ็ดสิเฮ็ดเฮ็ดไหม เออไม่ใช่บ่แกล้งไห้นะ อืมแกล้งไห้ว่ะแกล้งไห้ว่ะงี่เง่าว่ะไม่ใช่ อืมแจ็คเบิร์ดคนเฒ่าน้อยคนเฒ่าน้อยคนเฒ่าน้อยแจ็คเบิร์ด เก็บออกยังเสือผ้านะมึงเนี่ย กองพูนอยู่หั่นน่ะ ใช้ใช้ตาได้อยู่ใช้ตาอีหลาน บ่ บ่ บ่ได้ปากขี้ไห้นะปากขี้ไห้อยู่ใช้ บ่ลูก ตุ้ม ตุ้ม เก็บแม่นนะลูกเสื้อผ้าอีหลาจกออกยังกระเป๋านะเก็บแม่นนะไหม เก็บใส่กระเป๋าแม่นไหม ไม่ยังนุกบ่หรือไก่นะ นั่นล่ะ โตยังนะมาให้ปลาลูกมึงเนี่ย ไก่บ่ลูกดูนกนี่นี่ โตยังอ่ะ
นี่นี่
ใส่ เอาไม่แม่มึงแน่นี่นี่นะ เอามายังไม่แคนนะ บ่ ไม่แม่ตีบ่ เอาไปไหว้บ่ลูกไป บ่ดินลูกบ่ดินมา ถือเขามาดินนำพี่น้องเว้ย อุ้ยแนวแม่บ่ให้ดินนะดินเมือง อ้าววาสนานอนแล้วปะลุงเอ้ยวาสนารับแล้วโกนกึกกึกแล้ว หานวาสนานอนรับแล้ว เด้ จ้ะยังว่านอนบ่นี่ รับแล้วบ่นี่รับแล้วบ่ แกล้งแกล้งไห้ลูกแกล้งไห้ให้ไม่ตู้มาดูเฮ็ดอะไร บ่เฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไร บ่ เออ ฮะ เออตุตุนให้ใหญ่แท้นี่ บ่ตุนให้ใหญ่แท้ลูก บ่ ฮะ ไห โกนบ่นะ นอนโกนบ่นะ นี่บ่ เซ็กแขวนะลูก เซ็กแขวนะเบิ่งค่ะเซ็กแขวนะอ้าให้ป้าลุงมึงอยู่ค่ะอ๋อ โตเขียวบ่นี่ เขียวบ่นี่ยังได้แปดเล่มคือเก่าเทิงสี่ยังดังสี่ยังบ่ออกตื้มอยู่ มา เก่งไห้บ่หัวอยู่หัวได้เฮ็ดเฮ็ดได้หัวนะ หัวอยู่หัวอยู่ฮ่าเฮ็ดได้ เออหัวบ่นะฮ่าบ่นะ เออ หัวก็เป็นน่ะนี่ ให้ก็เป็นน่ะนี่บ่ลูกบ่
ดูดีดูดี
นับวันทุกที่อยู่ห่ะ
ดูดีดูดู
นับวันทุกที่ให้แม่พังแน่
ดูดีดูดี
one two three four five เห็นอะไร หนึ่งสองสามสี่ห้าเฮ็ดอะไร นับให้แม่เบิ่งเนี่ยนับให้แม่พังเนี่ย อ่ะเต้นเต้นก็ได้เต้นอะไรเต้นนะลืมนับจักนะตืดตืดตืดนะเฮ็ดอะไร อืมตืดตืด สิกินแม่มบ่ กินบ่แม่มนะ อิ่มบ่ กินบ่ กินบ่แม่มนะลูก ฮะ กินบ่แม่มนะผมก็ยาวแล้วปลาลุงไงผู้ผู้ นี่ ยาวแล้วตัดบ่ผมมานี่ แต๊บแต๊บนี่ ใช่บอลพอบุญนอนนะคือเห็ดหกแท้บ่นอนแม่เก็บเกี่ยงนะก็ยังเอามาหยายอยู่ บ่ อืม มาลูก วะ วาสนา วาสนา เติม มายังนะเกิบนะเบิ่งหาแม่เบิ่งเบิ่ง คันบ่เบิ่งมามายังครบนะ แม่ยังกำลังจ้ะ วะ มายังกำลัง เฮ้ยจ้อนคือยังชงนะคือดึงคือนั่นน่ะ อย่าดึงดึงอย่าดึงอย่าดึงนางกระเตียวมันดีดมือนะเฮ็ดอันนั้นนะมันดีดมือลูกนะคะ ไผขี้ไห้ไผขี้ไห้ มาไผดื้อไผดื้อ เฮ้อไผดื้อบอกแม่ก่อน ไผดื้อ บาดบ่ดื้อนะ ฮะ ไผตีหล่านะไผตีหล่า ไผ ไผตีหล่า ไผตีบาดเอ
เอ็ม
เอ็มตีน้องบาด
แม่
โอ้เอ็มดื้อบ่
นู
อืมไอเอ็มตีตีล่า อืมไอเอ็มบ่ ไอเอ็มมาลีดน้ำ แพงบ่กระตุนตัวนี้แพงบ่ แพงบ่ อืม เซ็กเซ็กกระตุนน้องเลยค่ะ เซ็กกระตุนน้องอะ ฮะ อันนี้น้ำหัวเจ้าน่ะตัวพอซื้อให้นะ เซ็กเกิบงามด่าเด้
มันไปแล้ว
ฮะ
ไป
ไปใส่
ไป ไปไป
งามบ่ ล่าอยากได้บ่
โอ้
อืม
เอ๊ะเอ๊ะ
โลยได้ นับดิหนึ่งสองสามสี่นี่ ห้านี่ ใช่เต่านะ
เต้า
ตัวได้เต่า
เต้า
นี่สี่ให้แม่เมืองเนี่ย
เท
โอ้ตัวนี้บ่โอ้ใช่ตัวนอนนะลูก
น
ตัวนอนกรึบกรึบอยู่ใส ตัวไหนตัวไหนสิแม่มึงดู ตัวไหนตัวนอนนะ ตัวนอนโอ้เก่งโอ้ เก่ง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  โอ้ ตัวนอนที่ลูกบ่โอ้ยเก่งเด้แพงเด้แพงมาอีแม่เด้ ตัวนอนบ่ลูกบ่อนบ่ ตัวนี้หมีบ่ลูก หมีบ่เออนี่เต้าบ่นี่นะ ฮะ อันนี้ไผสานี่ วาสนาบ่นี่เอ้ยวาสนาบ่นี่ บ่ เออวัดนา โอ้ยเก่ง
จำจริง
เก่งเก่งตบมือให้เจ้าของเนี่ย ตบมือเจ้าของเนี่ยเจ้าของเก่งนะ
เจ้าตัวเองที่
สิดิงไงลูก ดิงกินยังดิงนะ
อืม
ดิงกินยัง
กิน
ดิงกินกล้วย
ด้วย
โอ้ก็กินขนม
อืม
อืม ลิงกับปลาอีหล่าย่านหยัง
ต้น
ย่านหยัง ย่านบ่ปลานะ บ่ อีหล่าย่านบ่ อืมปลากับน้ำบ่อีหล่าย่านนะบ่ เอเอเอบ่ดุนะเอเอบ่ เอเอเอ เอเอ
เอ เอ เอ
เออกล่อมนอนบ่นะกล่อมเต่านอนบ่ลูกบ่
นอน
เออนอน อืมอีหล่าแพงบ่แพงอยู่บ่เต่านี่ ฮะ ใช่จะแข่นะลูก ใช่แข่นะ ตัวได้แข่แข่ให้แม่เมืองแน่ตัวได้แข่นะ สี่แม่เมืองแน่ตัวได้แข่นะ
เต่า
เออเต้าอันนี้อันนี้เด้อแม่สิบอกเด้ออันนี้เต้าอันนี้หมี แข่นอนหมี กระตุ้นอันนี้กะกระตุ้นตุนน้องอันนี้
นอน
อืมอ้าวอ้าวเด้อแม่สิถามเด้อใส่แข่เด้
ยิง หู หู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก <laughs> หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ยิงยิง
มียังโตยังลูกนะโตใส่แข่นะใส่แข่นะ
เต่า
เต้าเออเก่งใช่นอนเด้นอนเด้
เต่า
เออแม่สิถามเมืองอีกทีหนึ่งว่าอีหล่าสิจักบ่ ใช่แข่นะ
โน แม่แม่แม่
เออน้องน้องบ่นั่นนะ บ่ลูก อืม โห หอมนะ ตะ เป็นหน้านะมีตู้โหลบ่ยอมนอนเลยพี่น้องอะเนาะ เบิดมือเท่าค่ำมานอนสี่โมงแรงนอนครึ่งชั่วโมงตื่นพี่น้องเอ้ยป่านนี้ยังบ่นอนอีกอยู่
โตเจ็ด
เพิ่นเป็นน้ำเพิ่นใหญ่ขึ้นบ่หรือว่าในไหลเพิ่นยังบ่อยากนอนแม่
แมมแมมแมม
ใช่ปากเพิ่นน่ะลูก อู้ใช่ตาได้ตากระตุ้นนะอยู่ไส นี่บ่ตาบ่
แมม
อืม
แมมแมมแมม
อีหลากินแม่มบ่อ่ะ
แมม
อ่ะอ่ะอ่ะ
ดับ
บ่กินบ่ อิ่มบ่ กินบ่ อืมป้อนน้องบ่นะ อืม อีหลาบ่กินบ่ซะ ฮะ เจ้าบ่กินบ่ซะลูก
เต้า
เต้า ตัวได้ให้เอ็มนะ ตัวได้ให้ไอเอ็มเด้ เอาตัวใดให้บ่ ให้เอาตัวให้ตัวใด อืมให้บ่กระตุ้นให้บ่ บ่รู้บ่อืมจัดไป ตัวได้ให้ให้ไอทิศบ่ปานบ่ไอทิศตัวได้ให้ไอทิศเลย เอาให้แล้วบ่ตัวได้ดุ ตัวได้ให้อ้ายนะ
ลิงกูไก่
อืม
กิ้งกูไก่กูยิงกู
one two three four five six นับ นับดู one นี่ one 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 one
เต้า
เต้าเออ <laughs> ก็ฮู้อยู่ล็อกเต้า
เต้าเต้าเต้า
เบิ่งมิกคือติดก้นกันนะ เต้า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 สียังลงนะสียังนะ สียังนะหืม หืม มาลไม่ยังนี่ ท้องบ่นี่ ท้องกินอิ่มบ่นี่บ่ลท้องกินอิ่มบ่ อิ่ม อิ่มอิ่มอิ่มบ่นี่นะอิ่มอิ่ม วะอิ่มนะบ่ อยากกินเนาะแม่มเนาะเนาะใหญ่อะเนาะ อยากกินแม่มเนาะ อยากแม่มได้ เพิ่นอยากพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิเว้า แม่อยากกินแม่มได้ แม่แม่มแม่แม่มอย่างนั้นแหละ เออแม่แม่มแม่แม่มบ่
แม่แม่
บอกอยู่แม่อยากกิน อยากกินแม่มบอกชัดๆแม่เอ้ยอยากกินแม่มเด้
แม่แม่
บอกอยู่
บุยบุย
อยากเด้บอกอยู่
เต้าเต้าติ้งตาติ๊ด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 
วะ วะ วาสนา ใช่พ่อบุญนะลูก พ่อไปใส่เด้ พ่อไปใส่เด้ ไปแล้วบ่ ใช่คำได้จ้ะ คำไม่ใหญ่เทพบ่ ไปใส่ เทพ
เจ็บ
อืมไปเทพ อีดาคิดฮอดแล้วบ่
ออก
คิดฮอดเด้เว่าอยู่ ฮอดเด้ใช่สั่ง
ข้าง ไป
ใช่ช่างลูก
ต้น
ขาดได้ช่วงแม่ขาดได้นี่ช่วงสร้างแม่ขาดได้นี่ โอ้ยอย่าเฮ็ดเฮ็ดมันสิโป้หาลูก สร้าง สร้างสร้างสร้างน้องเคยเห็นสร้างหรือเปล่า <laughs> สร้างมันตัวโตไม่เบา อ่ะเต้นบ่นะ
ตาเบา
อ่ะลองลองเพลงกับแก่อยู่กับแก่ มันมันมากัดคน ขี้ดื้อ กับแก่ มามามากัดคนขี้งอนไผ บ่นอนกับแก่กิน ตา บ่อยู่ เอ๊ะฉันดิ้นฉันดิ้นฉันดิ้น
ตา
กับแก่ มันมันมันมากัดคนขี้ดื้อบ่ลูก
ไม่ กัดดุนดู
โอ้คนดื้อไผดื้อไผดื้อ
ดู
วาสนาดื้อบ่
ไอ้
ดื้อ
ดู นา
ไผงามไผงามไผงามยกมือขึ้นไผงามเด้ เออแม่จ่อยบ่งามนะ อืมวาสนางามบ่ งาม เออโอ้กับแก่กินนะฮะกับแก่กินเต่านะฮะ กับแก่มันมามันมากัดคนขี้ดื้อนะมันมากินเต่านะฮะกินเต่าหลานฮะกับแก่มันมากัดเต่าน้อย <laughs> เต่าเต่างอยเต่าเต่างอย <laughs> ลองเพลงเต่างอยอยู่เต่างอยเต่างอยเห็นอะไร โอเคโอเคสามแม่จอยจบคลิปแล้วอะมาทูจากัน ไปไปดิดอ่ะดิดอ่ะเดี๋ยวไม่สินะมา ซัมบอนั่นกับเพิ่นก็สิดินอยู่นี่พี่น้องกันเนาะ ซัมเพิ่นบ่ง่วงก็สิดิ้นอยู่แบบนี้แหละจนถ้าเพิ่นง่วงพู้นล่ะพี่น้องเนาะ เอานมให้กินก็ บ่อยากนอนจะเบิ่นบ่ง่วงนะ ก็สิว่าอิ่มนะก็สิยาโอเคเนาะป้าจ่อยก็ขอบคุญขอบคุณหลายๆเด้อป้าลุงเอ้ยที่เข้ามารับชม น้องวาสนาขี้ดื้อเด้อป้าลุง ดื้อบ่ลูกดื้อบ่ดื้อบ่ ดื้อทั่วไปพันซ้ำกันซ้ำนิดหน่อยแหละพี่น้องเนาะดื้อนิดหน่อยบ่ดื้อก็เป็นไปบ่ได้นิดหน่อยบ่ดื้อก็เป็นไปบ่ได้อันนี้บ่เป็นไปบ่ได้อันนี้ดัน ต้องดื้อต้องดื้อนี่นะ <laughs> โอเคเนาะ ป้าจ่อยก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆแล้วป้าลุงเด้อค่ะมารับชมคลิปน้องวาสนาตลอดมาเนาะโดยที่บ่กดข้ามโฆษณาของป้าจ่อยตลอดมาก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายๆเด้อเนาะคลิปนี้ก็ไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดี เจอกันคลิปหน้าเด้อป้าลุงเด้อเนาะ